สองหนึ่ง
ก็สัดส่วนการใส่ผ้าในเครื่องนะคะ ในถังปั่น เครื่องเล็กสำหรับ สิบแปด กิโลนะ เครื่องเล็กสองเครื่องนี้ ถ้าเป็นผ้าเช็ดตัวจะได้ แปด ผืน ไม่เกิน แปด แล้วก็ผ้าเช็ดผมที่เป็นผืนเล็กๆ สีเทานะคะ จะมีจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ผืน ผ้าเช็ดเท้า สิบห้า ผืน ผ้าปูที่นอน หก ฟุต กับ ห้า ฟุตนะคะ ถ้าเป็นผ้าปูที่นอนจะได้เท่ากันคือ สี่ ผืน ส่วนปลอกผ้าห่ม หก ฟุต กับ ห้า ฟุต ก็จะได้เท่ากันคือ สาม ผืน ผ้าปูที่นอน สาม ฟุต ได้ ห้า ผืน ผ้าห่ม สาม ฟุต ได้ สี่ ผืนนะคะ ต่อไปเป็นปลอกหมอนเล็กได้ สิบสอง ผืน ปลอกหมอนใหญ่ได้ สิบ ผืน ชุดคลุมอาบน้ำได้ แปด ชุด ชุดกิโมโนนะคะ หรือว่าชุดญี่ปุ่นจะได้ ห้า ชุด ผ้าปูโต๊ะจะได้ สาม ผืน นี่ อันนี้เป็นของสองเครื่องนี้
ไปต่อเลย อันใหญ่
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องใหญ่ เป็นเครื่องสำหรับ สิบแปด กิโล
อันนี้กี่กิโลแล้วสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ห่างกันโลเดียวอ่ะ
ใช่
อืม
อันนี้เป็นเครื่องสำหรับ สิบแปด กิโลนะคะ ก็การใส่ผ้า ผ้าเช็ดตัวจะได้ทั้งหมด สิบ ผืน ผ้าเช็ดผม ยี่สิบ ผืน ผ้าเช็ดเท้า ยี่สิบ ผืน ผ้าปูที่นอน หก ฟุต และ ห้า ฟุตนะคะ จะได้ เอ่อ ผ้าปูที่นอน หก ฟุต ได้ ห้า ผืน ผ้าปูที่นอน ห้า ฟุต ได้ หก ผืนนะคะ ส่วนถ้าเป็นปลอกผ้าห่ม หก ฟุต กับ ห้า ฟุต จะได้ สาม ผืน ผ้าปูที่นอน สาม ฟุต จะได้ ห้า ผืนนะคะ แล้วก็ปลอกผ้าห่ม ห้า ฟุต เอ้ย สาม ฟุต จะได้ ห้า ผืนเหมือนกัน ต่อไปปลอกหมอนเล็กได้ สิบห้า นะคะ แล้วก็ปลอกหมอนใหญ่ได้ สิบห้า ชุดคลุมอาบน้ำได้ แปด ชุด ชุดกิโมโนได้ ห้า ชุด แล้วก็ผ้าปูโต๊ะได้อีก ห้า ผืน
ซึ่งเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้เลย
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีใบนี้แปะไว้ให้
แล้วก็อันใหญ่ก็คือตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับถังเล็กก็คือตรงนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้
ใช่
โอเค